สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูออยนะลูก ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูออยจะมาสอนเด็กๆในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะลูก สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา เราพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับปัญหาและการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะ ซึ่งการแก้ปัญหามันมีขั้นตอนใช่ไหมลูก โดยเด็กๆสามารถทำใบงานมาส่งคุณครู เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าเรื่องของการแก้ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหานักเรียนทำได้ถูกต้องเลยนะลูก สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะลูก ซึ่งแบ่งออกเป็นกรอบสีฟ้ากับกรอบสีชมพูนะคะ ส่วนแรกเราจะพูดถึงข้อมูลก่อน หลังจากนั้นเราก็จะไปพูดถึงการรวบรวมข้อมูลนะลูก ก่อนอื่นข้อมูลคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ ทราบไหมลูก ข้อมูลนะลูกเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้รอบๆ ยกตัวอย่างครูออยยกรูปภาพของแม่ค้าขายผลไม้มา ซึ่งข้อมูลเขาบอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้รอบๆตัว เพราะฉะนั้นแม่ค้าร้านขายผักและผลไม้ มีข้อมูลอะไรมาให้เราเห็นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เขาขายอะไรสิ่งนั้นคือข้อมูลลูก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะลูก เดี๋ยวครูจะขยายให้ใหญ่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าร้านขายผักและผลไม้มีอะไรมาขายเราบ้าง มีกระหล่ำปี มีหอมหัวใหญ่ มีมันฝรั่ง มีแอปเปิ้ล มีข้าวโพด มีแครอท ซึ่งลักษณะข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่เป็นตัวอักษร นอกจากนี้เขายังมีการกำหนดตัวเลขราคามา ว่ากะหล่ำปีราคากิโลกรัมละ ยี่สิบบาท ข้าวโพดกิโลกรัมละแปดบาทและแอปเปิลกิโลกรัมละแปดสิบบาทซึ่งลักษณะของอะไรที่มีตัวเลขมาเราจะเรียกว่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ครูออยให้นักเรียนดูร้านค้าขายผักและผลไม้มีข้อมูลที่เป็นตัวอักษรแล้วก็ข้อมูลที่เป็นตัวเลขใช่ไหมลูกถัดมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในสไลด์นี้ ภาพที่หนึ่ง ให้ข้อมูลกับเรามาว่าวันนี้ฝนตก ภาพที่สองให้ข้อมูลมาว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนและมีสุนัขสองตัว ตัวหนึ่งสีดำอีกตัวหนึ่งสีน้ำตาล ข้อมูลที่เขาให้ตรงกับรูปภาพไหมลูกตรงนะคะซึ่งข้อมูลนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขซึ่งข้อมูลจะเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจก็ได้นะลูก ถัดมาข้อมูลเราอาจจะเป็นสิ่งของต่างๆที่วางบนโต๊ะซึ่งข้อมูลที่เราสนใจ อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเองหรือสิ่งที่เราพบเห็นจากสถานที่ต่างๆข้อมูลของสิ่งของข้อมูลของบุคคลก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรายกตัวอย่างสไลด์นี้เลยลูกเป็นการเขียนประวัติส่วนตัวซึ่งประวัติส่วนตัวคือประวัติของใครลูกคือประวัติของใครคะคือประวัติของตัวเราเพราะฉะนั้นประวัติส่วนตัวอันดับแรกก็คือจะต้องมีชื่อชื่อของใครลูกชื่อของใครชื่อของเรานอกจากชื่อแล้วต้องมีนามสกุลจากนั้นมีชื่อเล่นใช่ไหมลูกมีเพศว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายและสำคัญคือวันเดือนปีเกิดของเรานะลูก แล้วก็อายุของเราส่วนข้อมูลสีที่ชอบสัตว์เลี้ยงที่ชอบวิชาที่ชอบอาหารที่ชอบแล้วแต่เราจะใส่เลยลูกซึ่งประวัติส่วนตัวเป็นข้อมูลเกี่ยวกับใครนะคะเด็กๆเกี่ยวกับใครลูกเกี่ยวกับตัวของเรานะคะบางครั้งอาจจะมีการใส่รูปภาพของเราลงไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเขาเขียนข้อมูลส่วนตัวของเขาโดยเด็กผู้หญิงชื่อเด็กหญิงณัชชาดีประกายอายุเจ็ดปีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งส่วนข้อมูลของเด็กผู้ชายชื่อเด็กชายภูผาประกอบกิจอายุเจ็ดปีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญเลยเราจะต้องมีชื่อมีนามสกุล มีชื่อเล่น มีเพศ มีวันเดือนปีเกิด และมีอายุของเรานะคะ ส่วนอื่นๆ เช่น ข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่ ชื่อผู้ปกครอง สีที่ชอบ อาหารที่ชอบ เป็นส่วนที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะลูก แต่สำคัญที่สุดในการเขียนประวัติส่วนตัวคือ ชื่อและนามสกุล นักเรียนอย่าเขียนผิดนะคะ ข้อมูลสำคัญ เช่น ข้อมูลส่วนตัวของเรา เราจะไม่บอกผู้อื่นนะลูก ยกเว้นผู้ปกครอง ข้อมูลสำคัญของเราเช่นอะไรบ้าง รหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เราจะไม่บอกใครนะลูก แต่ถ้าเป็นชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น วันเกิด หรืออายุ เราสามารถบอกกับคนอื่นได้นะคะ เด็กๆรู้ไหมลูกว่ารหัสผ่านของโปรแกรมหรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเหมือนกันนะลูก เพราะว่าเรามีโทรศัพท์ไว้ติดต่อสื่อสาร เมื่อเวลาที่นักเรียนนะคะ เกิดการพลัดหลงจากผู้ปกครองนะลูก อย่างน้อยถ้าเราจำเบอร์ของคุณพ่อคุณแม่ได้ เราก็จะสามารถติดต่อคุณพ่อคุณแม่ได้ของเราใช่ไหมลูกนะคะ ถัดมาจะเป็นการรวบรวมข้อมูล ข้อมูลตามที่ครูออยบอกไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนยกตัวอย่างเช่น ตัวอักษร ตัวเลข รูปภาพ เราจำเป็นจะต้องรู้นะลูกว่าข้อมูลแบบนี้คืออะไร ข้อมูลแบบนี้อยู่ในประเภทไหนนะคะ ซึ่งข้อมูลส่วนตัวจะยกตัวอย่างการเขียนประวัติส่วนตัวเรานะลูก ซึ่งถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อความลับหรือความสำคัญยกตัวอย่างเช่น เลขประจำตัวประชาชนเราก็จะไม่บอกคนอื่น ยกเว้นผู้ปกครองของเรา และสำคัญที่สุดสำหรับการเขียนในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวก็คือเราจะต้องเขียนชื่อและนามสกุลของเราให้ถูกต้องนะคะสำหรับการรวบรวมข้อมูลจะมีวิธีในการเก็บหลากหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะจัดเก็บโดยการจดบันทึก หรือเราอาจจะเก็บเอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก บางคนอาจจะเอาเก็บไว้ในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตนะลูก หรือจะส่งผ่านข้อมูลระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสาร บางคนส่งทางจดหมาย บางคนส่งทางอีเมลนะคะ สำหรับกิจกรรมของคลิปวิดีโอนี้นะลูก เราจะมีแบบทดสอบในการทบทวนความรู้ โดยเด็กๆนะคะ สามารถเขียนเฉพาะตัวเลือกที่เป็นคำตอบใส่ในกระดาษที่มีอยู่ที่บ้าน หรือสมุดที่มีอยู่ที่บ้านนะลูก แล้วเอามาส่งครูออยวันอาทิตย์นะคะ โดยถ้าครูออยอ่านโจทย์หรือตัวเลือกเร็วไป นักเรียนสามารถหยุดคลิปแล้วทำให้เสร็จไปทีละข้อ หรือบางคนอาจจะดูไปก่อนแล้วค่อยกลับมาทำทีหลังก็ได้นะลูก พร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลหมายถึงข้อใด หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน สอง สิ่งที่รับรู้ผ่านระบบประสาทสัมผัสทั้งห้า สาม สิ่งที่สามารถจับต้องและนับจำนวนได้ ครูออยนับ หนึ่งถึงห้า เหมือนเดิมนะลูก ทำได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่ได้นะลูกเดี๋ยวสไลด์ถัดมา เรามาวิเคราะห์พร้อมกันนะคะ จากคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อมูลหมายถึงข้อใด เราเลือกตอบในข้อที่สอง คือสิ่งที่เรารับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างลูก มีการมองเห็น จากนั้นคือการได้กลิ่น การรับรส การฟังแล้วก็การสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องคือข้อสองค่ะ ถัดมามาดูคำถามข้อที่สอง ข้อใดกล่าวถึงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ได้ถูกต้อง ข้อใดกล่าวถึงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ได้ถูกต้อง หนึ่ง เต่าชอบกินเนื้อเป็นอาหาร เต่าอาศัยอยู่ในป่า สอง แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สาม ปลาทองเป็นสัตว์น้ำเค็ม ข้อไหนกล่าวถูกต้องที่สุดลูก เด็กๆพิจารณาดูนะคะ ครูออยนับเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับข้อความที่กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสัตว์ก็คือตัวเลือกข้อที่สอง แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อหนึ่งผิดเพราะว่าเต่าชอบกินพืชเป็นอาหารนะลูก เต่าไม่ได้ชอบกินเนื้อเป็นอาหาร และข้อสามผิดเพราะว่าปลาทองเป็นสัตว์น้ำจืดนะคะ ไม่ใช่สัตว์น้ำเค็มค่ะ ถัดมาข้อที่สาม การรับรู้อากาศเย็น จะสามารถรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสใด พูดง่ายๆลูก การที่เรารู้ว่าอากาศมันหนาวมันเย็น เรารับรู้ผ่านทางใด หนึ่ง ผิวหนัง สอง จมูก สาม ตา ข้อนี้ก็ง่ายลูก นับเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังลูก คำตอบคืออะไรคะครูออยเฉลยไว้แล้วใช่ไหมคำตอบคืออะไรลูก คำตอบคือผิวหนังนะคะเพราะว่าการที่เราสามารถรับรู้ว่าอากาศร้อนหรืออากาศเย็นเรารับรู้ผ่านทางผิวหนังของเรานะลูก ถัดมาข้อที่สี่นะคะ ข้อใดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ซึ่งสไลด์นี้เด็กๆจะเห็นว่าครูออยเฉลยมาแล้วนะลูกเพราะว่าสิบข้ออาจจะมากไปสำหรับน้องป หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางข้อที่ครูเฉลยมาเลยนะคะ หนึ่ง กล่องดินสอลายการ์ตูน สอง สวนสัตว์เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว สาม มะม่วงของไทยมีหลากหลายพันธุ์ข้อสี่ถามว่าข้อใดเกี่ยวข้องกับสถานที่เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อสองเพราะสวนสัตว์เป็นสถานที่นะลูกแต่ถ้าข้อหนึ่งกล่องดินสอคือสิ่งของมะม่วงก็คือผลไม้เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อสอง ถัดมาข้อที่ห้าค่ะ ข้อมูลใดเราไม่ควรเปิดเผยให้คนแปลกหน้ารับรู้ ข้อมูลใดไม่ควรเปิดเผยให้คนแปลกหน้ารับรู้ หนึ่ง ชื่อผู้ปกครอง สอง ชื่อโรงเรียน สาม ที่อยู่ เราไม่ควรบอกอะไรกับคนแปลกหน้าลูกนับ ไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะเราไม่ควรบอกที่อยู่กับคนแปลกหน้าเพราะว่าอาจจะตกเป็นมิจฉาชีพนะลูกซึ่งเขาอาจจะไปขโมยของที่บ้านของเราถ้าเราบอกที่อยู่ของเขานะลูก ถัดมาข้อที่หก ราคาสินค้าเป็นข้อมูลประเภทใด ราคาสินค้าเป็นข้อมูลประเภทใด หนึ่ง ตัวหนังสือ สอง ตัวเลข สาม เสียงข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะนับค่ะ ได้คำตอบกันหรือยังลูกเพราะฉะนั้นราคาสินค้าเป็นข้อมูลประเภทตัวเลขซึ่งจะเริ่มจากตัวเลขโดดหรือเลขหลักเดียว ศูนย์ถึงเก้า นะลูกจากนั้นก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วแต่ราคาของสินค้านั้นๆนะคะ ถัดมาข้อที่เจ็ด ข้อมูลใดเป็นแหล่งข้อมูลที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด หนึ่ง ห้องสมุด สอง สวนสัตว์ สาม ทะเลบางแสน ข้อมูลใดหรือข้อใดเป็นแหล่งข้อมูลใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด หนึ่ง สวนสัตว์ สอง โทษลูก หนึ่ง ห้องสมุด สอง สวนสัตว์ สาม ทะเลบางแสน นับนะคะ ได้คำตอบกันหรือยังลูก ไปดูเฉลยนะคะ สำหรับแหล่งข้อมูลที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดก็คือห้องสมุดนะลูก ถัดมาข้อที่แปด หากนักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดนตรี เราจะถามบุคคลใด จะเห็นว่าข้อนี้ครูออยเฉลยมาแล้ว เราจะไปถามใครลูก หนึ่ง เพื่อน สอง ผู้ปกครอง สาม คุณครูที่สอนดนตรี อ่า ซึ่งข้อนี้ครูเฉลยมา และจะอธิบายให้นักเรียนฟังว่า หากเราต้องการทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใด เราควรสอบถามบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญ หรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะลูก เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เหมือนกับข้อที่แปด อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดนตรี ก็ต้องไปถามกับคุณครูที่สอนดนตรีนะลูก ถัดมาข้อที่เก้า เมื่อนักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผัก นักเรียนควรไปศึกษาจากแหล่งข้อมูลใด หนึ่ง สหกรณ์ก็คือร้านค้า สอง โรงอาหาร สาม แปลงเกษตรของโรงเรียน อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกผักลูกหนูจะไปที่ไหน หนึ่ง สหกรณ์หรือร้านค้าโรงเรียน สอง โรงอาหาร สาม แปลงเกษตรของโรงเรียนค่ะ นับ ข้อนี้ก็ง่ายใช่ไหมลูก เราเลือกตอบข้อที่สามก็คือแปลงเกษตรของโรงเรียนนะคะ ซึ่งถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะไปพบในสถานที่จริง เราสามารถไปลงมือในการปลูกผักได้จริงด้วยนะลูก และข้อที่สิบ หากต้องการความรู้เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ นักเรียนควรไปสอบถามข้อมูลจากที่ใด อาหารเป็นพิษนะลูก หนึ่ง โรงเรียน สอง โรงพยาบาล สาม สถานีตำรวจ ไปที่ไหนคะลูก เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ อาหารมันเป็นพิษนะคะ เราจะไปที่ไหนคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปดูเฉลยพร้อมกันนะลูก เราจะไปที่โรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลนะลูก เป็นสถานที่สำหรับให้บริการในด้านของเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูออยมีใบงานให้นักเรียนด้วยนะลูก ซึ่งใบงานจะเขียนตรงหัวว่า วิชาวิทยาการคำนวณ เรียนวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยใบงานจะเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนตัว โดยครูออยจะให้นักเรียนเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งข้อมูลที่ครูออยให้เขียนเป็นข้อมูลทั่วไป ที่เราสามารถบอกกับคนอื่นได้นะลูก ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด อายุของหนูหนูนะคะ เพศของหนู และนอกจากนี้ครูออยยังถามว่าวิชาที่ชอบเรียนคือวิชาอะไร อาหารที่นักเรียนชอบคืออะไร สีที่ชอบ และกีฬาที่นักเรียนชอบนะลูก ซึ่งใบงานนี้นะคะ นักเรียนนะลูก เขียนให้สวยเลยนะคะลูก ไม่ต้องรีบนะคะ ทำให้สวย หลังจากนั้นบริเวณที่ว่างนะลูก นักเรียนสามารถระบายสีให้สวยงาม วาดรูปตกแต่งได้สวยงามนะคะ แล้วพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ